สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับ Fund Strategy in Focus นะคะที่จะมีการอัปเดตข่าวสารการลงทุนรวมถึงกลยุทธ์การลงทุนในกองทุนรวมโดยฝ่าย Strategic Wealth ของ ยู บี เค เห็น Fund ค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ เมื่อวานนี้ปิดทำการในวัน Juneteenth นะคะ โดยวันนี้ค่ะก็จะมีตัวเลข Housing Start แล้วก็ Initial Jobless Claim นะคะให้ติดตามกัน ในขณะเดียวกันค่ะ ต้องบอกว่าภาพรวมของเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยทาง Fund Manager กว่า ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เขามองว่าอาจจะไม่ได้เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะคะในอีก สิบแปด เดือนข้างหน้า โดยมีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะที่เชื่อว่าจะเข้าสู่ recession ซึ่งก็ต่ำมากที่สุดนะคะสำหรับ percentage ตรงนี้ในการสำรวจของทาง Bank of America ค่ะ ซึ่งเขาก็ประเมินว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยค่ะ อาจจะพิจารณาจาก bond yield ก็ได้นะคะ ตามที่เราเคยอัปเดตไป ซึ่งตอนนี้ค่ะ ต้องบอกว่าตลาดเนี่ยภาวะของ yield curve เนี่ยยังเป็น invert invert yield bond yield invert yield curve อยู่นะคะ ก็คือผลตอบแทนตัวสั้นค่ะ สูงกว่าตัวยาว แต่ก็จะเห็นว่าตอนนี้ค่ะ เริ่มมีการผ่อนคลายมากขึ้นทำให้ตลาดก็เลยให้น้ำหนักกับการเป็น soft landing มากกว่าค่ะ และลักษณะของ yield curve เนี่ยก็เป็น bullish steepening นะคะ แทนตัวของ bearish flattening จากปีที่ผ่านมาค่ะ ส่วนราคาน้ำมันนะคะ ต้องบอกว่าถูกกดดันจากประเด็นเรื่องของเงินเฟ้อที่ค่อนข้างหนืดนะคะ ก็เลยทำให้อัตราดอกเบี้ยในการลดลงช้ากว่าที่ประเมินไว้ประกอบกับความกังวลเรื่องของเงินเฟ้อเงินฝืดในจีนนะคะ แล้วก็ geopolitics ที่คลี่คลายมากขึ้น ก็เลยทำให้ supply เนี่ย excess นั่นเองนะคะ หรือว่าส่วนมี supply ส่วนเกินนะคะ ก็ทำให้สัญญาซื้อขายล่วงหน้าค่ะของฟิวเจอร์นะคะ ในการเก็งกำไรเรื่องของราคาน้ำมันดิบเนี่ยลดลง แล้วก็สัญญาซื้อขายล่วงหน้า ในการเก็งกำไรในส่วนของดอลลาร์เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ซึ่งต้องบอกว่าราคาน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ ค่ะ เขาเชื่อว่าจะเห็นการทดสอบที่ระดับ เจ็ดสิบ เหรียญต่อบาร์เรลได้ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปนะคะ ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ก็มีการปรับตัวลดลงมา ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ในขณะที่อังกฤษ ตลาดหุ้นอังกฤษก็ยืนในแดนบวกได้นะคะ หลังจากที่ตัวเลขเงินเฟ้อออกมาชะลอตัว แตะเป้าหมายที่ สองเปอร์เซ็นต์เป็นครั้งแรกในรอบ สาม ปี แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ตลาดยังคงให้น้ำหนักกับการคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมวันนี้นะคะของทาง บี โอ อี เนื่องด้วย Core Service ค่ะ ถือว่ามีความหนืดค่อนข้างมากแตะที่ระดับ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ปัจจัยหลักๆ หรือ contribution หลักๆ ก็มาจาก restaurant and hotel นะคะ เนื่องจากว่ามีการปรับเรื่องของค่าจ้าง แล้วก็มีการรับประทานเขาเรียกว่า eating นะคะ eating outside เนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะมาก ก็เลยทำให้ตัว core service มีความหนืดในส่วนในขณะที่ good service เอ่อ good inflation ค่ะ ปรับตัวลดลงมาลบ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ค่ะ ค่าเงินพาวนะคะก็มีการแข็งค่าขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์นะคะ จากการที่เชื่อว่า บี โอ อี จะคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งนี้นะคะที่ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็แต่อย่างไรก็ตามค่ะ consensus ในปีนี้นะคะจะเห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้ หนึ่งถึงสอง ครั้งจากนี้นะคะ โดย Service Inflation ค่ะยังเป็นปัจจัยที่ทำให้เห็นการคงอัตราดอกเบี้ยค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะซูแนกริชีซูแนกนะคะก็นายกอังกฤษเนี่ยก็มีการประกาศชัยชนะเหนือเงินเฟ้อนะคะ แต่ว่าในการเลือกตั้งในวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้ค่ะ อาจจะยังเห็นพรรค Conservative เนี่ยมีคะแนนเสียงต่ำกว่าพรรค Labour ค่ะ ในส่วนของยุโรปนะคะยังคงมีปัจจัยหนุนสำหรับหุ้นยุโรปก็ได้แก่พวกเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มดีขึ้นนะคะคือหนีจากการเข้าสู่ภาวะถดถอยนะคะซึ่งก็ประกอบกับ อี ซี บี ที่จะเห็นการลดอัตราดอกเบี้ยนะคะในขณะเดียวกันค่ะความเสี่ยงระยะสั้นเนี่ยมาจากเรื่องของ snap election ของฝรั่งเศสนะคะในสิ้นเดือนนี้วันที่สามสิบแล้วก็การเลือกตั้งครั้งการลงคะแนนครั้งที่สองนะคะวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดหลังจากที่มาครองเขายุบสภานะคะซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดความผันผวนของค่าเงินแล้วก็สเปรดบอนด์ฝรั่งเศสที่กว้างขึ้นนะคะเทียบกับเยอรมันนอกจากนี้เขายังมีความกังวลเรื่องของภาระหนี้ในแต่ละประเทศของยูโรโซนนะคะเนื่องด้วยมีการทำงบประมาณขาดดุลของฝรั่งเศสแล้วก็อิตาลีนะคะซึ่งถือว่าเป็นเบอร์สองแล้วเบอร์สามในประเทศขนาดใหญ่ในยุโรปนะคะขาดทุนมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ที่เขากำหนดไว้ เกิน ceiling นั่นเองนะคะแล้วก็ส่งผลให้ เอส แอนด์ พี Global เนี่ยมีการปรับลดเรตติ้งของประเทศนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยยังคงมีความน่าสนใจในเรื่องของความถูกในเรื่องของ พี อี นั่นเองนะคะที่การประเมินมูลค่าเนี่ยยังต่ำกว่า การประเมินมูลค่าต่อกำไรค่ะยังคงต่ำกว่าอีกหลายประเทศที่พัฒนาแล้วค่ะส่วนตลาดหุ้นเอเชียนะคะต้องบอกว่าปรับตัวผสมผสานค่ะโดยจีนวันนี้จะมีตัวเลข แอล พี อาร์ ค่ะซึ่งคาดว่ารัฐบาลจีนค่ะจะคงอัตราดอกเบี้ย แอล พี อาร์ ระดับห้าปีไว้ที่ สามจุดเก้าห้า ระดับเดิมนะคะส่วน แอล พี อาร์ หนึ่งปีอยู่ที่ สามจุดสี่ห้า ไม่เปลี่ยนแปลงเหมือน เอ็ม แอล เอฟ ในช่วงวันอังคารที่ผ่านมานะคะแต่ตลาดก็ให้น้ำหนักกับถ้อยแถลงของพานกงเซิงนะคะซึ่งเป็นประธาน พี บี โอ ซี นะคะที่อาจจะเห็นการซื้อบอนด์ของจีนเพิ่มขึ้นในเร็วๆนี้นะคะโดยพานกงเซิงเนี่ยเขากำลังจะเปลี่ยนเครื่องมือทางการเงินในส่วนของสภาพคล่องระยะสั้นให้เพิ่มขึ้นนะคะเพื่อหล่อเลี้ยงตลาดแล้วก็ทำให้ตลาดเชื่อว่าการจะใช้นโยบายผ่อนคลายแบบสุดทางนะคะก็อาจจะเกิดขึ้นได้ยากมากขึ้นนะคะเนื่องด้วยต้องพยุงค่าเงินหยวนไม่ให้อ่อนค่ามากเกินไปแล้วก็จะส่งผลต่อ Fund Outflow ค่ะ การซื้อขายพันธบัตรของรัฐบาลจีนนะคะอาจจะถือว่าเป็นเครื่องมือเพิ่มเติมของทาง พี บี โอ ซี นะคะที่ตอนนี้จะใช้จัดการสภาพคล่องในตลาดโดยก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวิธีการบริหารเงินนะคะซึ่งต้องบอกว่าประธาน พี บี โอ ซี ค่ะจะตอนเอ่อเมื่อวันพุธที่ผ่านมาก็มีการส่งสัญญาณมานะคะว่าทางการอาจจะเริ่มซื้อบอนด์ในตลาดรองเพื่อปรับเปลี่ยนวิธีการที่ธนาคารกลางเนี่ยเอ่อเพื่อปรับเปลี่ยนวิธีการแทนที่ธนาคารกลางจะอัดฉีดเข้าเงินเข้าสู่ระบบเพื่อควบคุมสภาพคล่องนะคะ นอกจากนี้ค่ะเขาก็ชี้ว่าการปฏิรูปเรื่องของอัตราดอกเบี้ยค่ะโดยเขาคิดว่าเขาอาจจะให้ธนาคารค่ะพิจารณาเปลี่ยนการใช้อัตราดอกเบี้ยระยะสั้นเพียงอัตราเดียวนะคะเพื่อชี้นำในตลาดในแล้วก็อาจจะลดความสำคัญของ แอล พี อาร์ ระยะหนึ่งปีลงนะคะโดยการซื้อบอนด์ค่ะจะทำให้ พี บี โอ ซี มีเครื่องมือใหม่ที่ถือว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าในการจัดการสภาพคล่องมากกว่าปัจจุบันนะคะเนื่องจากว่าเครื่องมือดังกล่าวเนี่ยจะส่งผลในวงกว้างค่ะนอกจากนี้ค่ะยังช่วยเขาเรียกว่า support นะคะความสามารถในการความสามารถของธนาคารในการช่วยให้รัฐบาลเนี่ยระดมเงินเพื่อลงทุนแล้วก็ใช้จ่ายอื่นๆได้นะคะเพื่อพูดง่ายๆก็คือเพื่อพยุงเศรษฐกิจนั่นเองนะคะซึ่งปกติเนี่ย เขาจะใช้ตัวเครื่องมือรายวันก็อาจจะใช้ตัว seven day reverse repo นะคะก็อาจจะยังคงใช้อยู่ควบคู่กันไปนะคะแต่ก็จะให้ความสำคัญกับอัตราดอกเบี้ยที่คล่องตัวมากกว่า เอ็ม แอล เอฟ นั่นเองนะคะ ทั้งนี้ค่ะก็จะเห็นได้ว่าธนาคารก็อาจจะมีก็ซึ่งซึ่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะจะทำให้ธนาคารเนี่ยสามารถมีอิทธิพลต่ออัตราดอกเบี้ยระยะสั้นได้โดยตรงมากขึ้นค่ะ โดยทาง พี บี โอ ซี นะคะเขาก็บอกว่าเขามุ่งเน้นที่จะใช้การปฏิวัติเครื่องมือปฏิบัติการใหม่ๆตรงนี้นะคะเพื่อปรับแต่งเงื่อนไขทางการเงินในขณะที่ก็จะหลีกเลี่ยงจากการที่ต้องบอกว่าตลาดก็คาดการณ์ว่าจะ aggressive easing นะคะหรือว่าผ่อนคลายเชิงรุกมากเองนะมากนั่นเองนะคะที่อาจจะกระตุ้นให้เกิดเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นแล้วก็เกิดความเสี่ยงต่อเสถียรภาพทางการเงินของจีนค่ะ ล่าสุดค่ะค่าเงินหยวนยืนที่ เจ็ดจุดสองห้าหกเก้า ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ